อุ
นี้่พี่น้องมาแล้ว
ยมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ
พูดดังๆ
Sukhothai ครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศก็เย็นๆหนาวๆครับมันยังมาเช้าครับ มาคลองใกล้ๆบ้านนะพี่น้องมามองปลานมคือเก่านะครับเนี่ย น้ำก็ขุ่นคือเก่าปลาสิเป็นจังได มีโดดมีหยังบ่เนาะบาทแรก
โดนแล้ว
โดดโดดโดดอยู่พี่น้องไม่โดดโดดโดดอยู่
<laughs>
ปลาใสปลาใสครับผม ครับ มื้อนี้มาครับ ยอดำ8 ศอก 2 เส้นครับ คือเก่าแล้วพี่น้อง จะ ฝากไว้น้ำพี่น้องเด้อครับใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษหรือกระโปรงยกยอครับก็สอบถามเขามาได้ครับ ก็เดินทางไปไหนจะฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้ ครับเดินทางไปจะเชียงราย3หม่องบึงกาฬ2หม่องครับอุดร ครับสกลครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ที่พี่ที่ อุดหนุนครับรอบแรกรอบ2ครับมาอุดหนุนอีกรอบ3ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดพอได้ก็ใจเย็นๆนะครับ <laughs> จะส่งให้ตามคิวพี่น้องโอ้ยก็ฝ่าวอยู่ครับ ฝ่าวเร่งฝ่าวยังให้อยู่ครับเนี่ย เอ้า โดดอีกวะเนี่ย โอ้ยไปละพี่น้องเอ้ย
โอ้โดนแล้ว
ตัวเดียวนี่บ่ โอ้ยปลากระจกพี่น้องเอ้ยปลากระจกปลากระจกนะ
เสียงรถอีแตกดังไงพี่
<laughs> ทางคนก็เป็นมันดูดน้ำสูบน้ำนะพี่น้อง
สูบน้ำใส่
อีกทางหนึ่งก็เปิดเพลงอยู่จะสิจังได๋หายไปเลยครับพี่น้องเนี่ย
<laughs> อุ้ย
<laughs> จะสิลงได้หรือบ่ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวลงกันถึงลิขสิทธิ์ก็ต้องลบคลิปทิ่มครับพี่น้อง เพิ่นก็เปิดแต่เช้าเลยว่าเพลงมื้อนี้
จัก แล้วก็มีหยังบุ
เบิ่งเอากันครับพี่น้องฮะมัน บ่ถึกลิขสิทธิ์ครับ
เปิดแซบ
แต่ว่าเสียงมันแห้งครับพี่น้อง <laughs> เสียงแห้งขึ้นแห้งขึ้นอยู่ครับเนี่ย
เปิดแซบไม่เบาเลยอ่ะ
อ้าวโดดบ่มันเนี่ย
โดดแล้วโดดแล้วไปแล้ว
โอ้ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวหนึ่งอะพี่น้อง อู้ปลากระจกยังหลายให้เก่าอยู่ ยังไม่เห็นไผมาโยกอยู่พี่น้องมื้อนี้ ไปทางไหนกันเบิดบ่เนี่ยเพิ่นสิมากันสองโอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้ แต่เซลเซลพุ่น ดืด
ตื่นยังตื่นน้ำอยู่บ่
ตื่นลุงออดเร่งเครื่อง
คือ
<laughs> เออตื่นลุงออดเถอะนะ
ว่าแล้วสูบน้ำเข้าหน้าพี่น้อง
เราสูบน้ำเข้านาหรอมั้ง แต่ฟื้นอยู่
ปลามันตื่นเสียงตื่นยังมันโดด เอ้าเงียบแล้วพี่น้องเสียงเพลงบาดนี้
อืมปิดซะ
เงียบแล้วเงียบแล้ว
เงียบแล้วแต่เสียงนี่แตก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 เนี่ย
บ่เป็นหยังเสียงอีแตงบ่ถือลิขสิทธิ์เสียงเพลงนี่ติ
อ้าว
น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้องไหลเอื้อยคือเก่าครับพี่น้อง
แล้วจะไม่แรงเหมือนเมื่อวาน
แต่บ่แห้งคือหมู่บ้านนะครับ โดดได้บ่รอบนี้ เอ้า
ทะลุยอเหรอ
หายไปเลยพี่น้องเอ้ย
อุ
นี้่พี่น้องมาแล้วฝูงพี่น้องเอ้ย
ย มาแล้ว
มันตื่นเครื่องลูกอ่อนบุเนี่ย
จัก <laughs> ตื่นตื่นเครื่องเลยแตกลูกอ่อนว่า สูบน้ำเร่งซะสุดยอดเลย
มันตื่นเครื่องลูกอ่อน เดี๋ยวผมสิพยายามเว้าแรงๆพี่น้องเพราะว่าบางทีมันพี่ๆเขาบอกว่าทุกคลิปมัน
เสียงเบา
เสียงเบานะครับนะ เดี๋ยวลองเบาก่อนถ้ามันบ่ได้อีหลีก็ต้อง อาจจะไปหาซื้อไมค์มาใส่พี่น้อง <chuckles>
<laughs>
เสียงมันเบามันหยังนะครับ ก็อยู่กันก็บ่ห่างกันปานใดพี่น้องประมาณ
ประมาณแค่นี้นี่ไหม
แค่นี้ครับเนี่ย
ข้ามนี้นาหน่อยเดียวเอง
บ่ได้ห่างกันปานใด
เอาแบบติดขอบยอให้สุดให้ที่สุดอะ
เป็นที่นำที่โทรศัพท์บ่รู้ครับพี่น้อง
เนาะ
เครื่องเก่าก็บ่มีปัญหาครับเครื่องเก่า พอดีมันเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วมันก็อาจจะเสียงเบานะครับ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งลองเบิ่งคันแก้บ่ได้อีหลีก็เดี๋ยว จั่งค่อยไปซื้อไมค์มาใส่ครับพี่น้อง
โอ้โดดแล้ว
ไปแล้ว ตัวเดียวนี่บ่
อุ้ยมาแล้วปลาอะไรอะ เฮ้ยตะเพียนน้อย
ตะเพียนน้อยพี่น้อง โอ้ยปากกะจกพี่น้องพุ่นล่ะเอ้ย เอาเจอปลาปากหน่อยละ
เผื่อตัวใหญ่จะลงมา
พุ่นน่ะก็บ้วนดีอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
ข้างนู่นหนูนั่น แถวปลายกอไผ่ ยุบยับยุบยับ
โดดบ้วนโดดหยังอยู่
ตรงนั้นบ้วนดีนะ
หมอหันก็อยู่บ้วนคือเก่าแล้วนั่น เอาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเสียงเพลงโอ๊
<laughs>
ยนึกว่าเบาไปว่างั้นกลับมาอีกแล้วครับเนี่ย เสียงเพลง
จะกี่เปิดเฮ็ดยัง
<chuckles> เพิ่นสิ มีงานมีหยังบ่รู้คือกันครับล เครื่องเสียงหมู่บ้านก็บ่ฮู้
<laughs>
เอ้าโดดอีกบ่มื้อนี้
โดดแล้ว
ฮะ
โดดไปแล้วตัวนึงอุ้ยปลาอะไรน่ะ โดดไปแล้วตัวนึง
โอ้ยปลากระจกพี่น้องเอาพุ่นนะ
เอาหัวเสียบออกไปนะ ขี่รถไปบอกผู้ใหญ่บ้านนี้ปิดเพลงนะ
ปลากระจกปลากระจก ตัวก็ใหญ่เด้อพี่น้องปลากระจก พุ่นน่ะ
ขาวจั่วเลย
พุ่นน่ะ โอ้เอาไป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  เดี๋ยวเอาแต่ปลาสร้อยนะพี่น้องเอาแต่ปลาสร้อยนะครับ ปลากระจก หลายครับพี่น้องเอ้ย ดักเอาครับให้มันเป็นฝ่อเป็นฝูงเป็นฝูงอีกคือมันงวดบางหันรอบางหันครับพี่น้อง
แตกวือ
แต่ว่าถือว่ายังเสียยังพอไข่ครับเนาะแต่ถือว่าได้ มีปลามียังมาโดดอยู่ครับเอา งาใหม่บ่หรือปลาบัว
งาใหม่งาใหม่
งาใหม่
<laughs>
กำลังเตรียมยกอย่างเดียวพี่น้องปลาบัวเนี่ย
งาใหม่
โอ้ยเสียงเพลงเบาๆครับ
เบาๆให้แน
ไป่ ยก น้ำมันขุ่นดีครับพี่น้อง มันขุ่นแบบนี้ มันมีโดดมีหยังบ่ เอ้านึกว่าสิบ่มีพี่น้องเอ้ย
นี่ มีคือเก่า
มีคือเก่ามีคือเก่า
<laughs> ปลาซิววะเนี่ย
ปลาสอย
คิดว่าปลาซิว
ปลาสอยหน่อยพี่น้อง
<laughs> ตัวคือปลาซิวเลย
ปลาสอยปลาสอย
อ้าวเสียงอีแตนนี่
รถมันไปไหนวะเนาะบ้านเนี่ย
อะไรวะ
น่าจะได้อยู่เนาะ เพราะว่าจอดแอบอยู่
ไปเบิ่งนะ ไปได้ปะ ไปอยู่
ไปก็มาฉีดเข่ายาอย่างเงี้ยเนาะ
สิยะเขา
ฉีดยาเข่าให้นะครับ ตอนนี้ก็สูบน้ำสูบหยังเขาครับพี่น้องเนี่ย เพราะว่าน้ำท่วมหมดแถวนี้ครับช่วง ว่าหันจะเป็นข้าวที่น้ำท่วมนะพี่น้องหน้าฝนนะ ตอนนี้น้ำท่วมหมดเลยครับเนี่ย น้ำก็จนล้นคลองล้น ขอบมันหมดแล้วครับ โอ
โอ้ยโดน้แล้ว
โดดคือเก่า3 ตัวครับรอบนี้ โอ้จะปลากระจกพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ สองตัวสามตัว ไปหอดย่าม ลงคลิปได้จังไดครับ ทุกคนรอดบ่บุเนี่ย
ดูแล้ว ดึงดึงดึงกันน่ะ
ฮะ โอ้ยรอบนี้พี่น้องหาตัวครับ
ขาวจั่วขึ้นมาเลย ปลากระจก <laughs>
ปลากระจกพี่น้อง
เต็มอยู่
โดดมาก เก็บเอาแต่ปลาสอยก่อนพี่น้องปลากระจกนั่ง หาย เอาไปก็มันก็บ่เอาไปบ่ได้กินนะพี่น้องบ่ได้กินนะครับปลากระจก ไปออกไปครับ หลายคัก
อ้าว
เอ้า ตัวละบาดเอ้า
ไปแล้ว <chuckles>
โดดไปเลยพี่น้องเอ้ย เหลือบ่
เฮ้ย นั่น นั่นดิเหลือตัวหนึ่ง <laughs>
เหลือตัวนึงพี่น้อง โอ้ยมันมาถือขาย่อโดดไปสามตัวบ้างฮะนะ มาส้นอยู่นี่บ้างนี่
เออ เดี๋ยวไปจอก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 
กำลังเก็บปลา สอยออกนะ มันช่วงกับคืออยู่ดอกพี่น้องมันนี่โอ้
ขึ้นบุยบุยดู
อยู่ไกลมันบอกออกมาครับบ่ลงมาข้างนอกเลย นี่
นี่นี่
ตัวคือเก่า
สองตัว
สองตัวครับโอ้ยมีแต่ปลากระจกพี่น้องเลยนะ หาเมื่อรถ เกือบเศร้าครับพี่น้องรอบนี้
กระจก <laughs>
ปลากระจกครับ ใส่การไม่ได้ครับเนี่ย เสียงเพลง ปิดแล้วพี่น้องผู้ใหญ่เราประกาศนี่ว่าเอ้า
โอ้ปลาบวน <chuckles>
ด่วนไปแล้ว
นี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปลากระจกเริ่มหน่อยลงแล้วเด้ <laughs>
ปลากระจกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ขาวหมดครับพี่น้องปลากระจก ปลาสอยกับสิมาเสียพี่น้องสองตัวสามตัว นี่เทียกับเป็นฝูงครับ ปลากระจกโอ้หลายคักพี่น้องเลยพุ่นนะ เอ๊ะถึงนะ เสียงเพลงมันแห้งพี่น้องก็เลย เศร้าท้ายไปก่อนมาหันพี่น้อง ยานถือลิขสิทธิ์ถึงยังครับ มาอีกแล้ว
<laughs>
นี่ว่ามันเศร้าเหรอ เปิดฟังอยู่แต่หมู่บ้านใครอยู่นี่มันมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยเนาะ
<laughs> เผื่อแผ่เขาเปิดเผื่อแผ่
เอาไปเพื่อทั้งป่าเนี่ย
เออ
จะไม่เรื่อยมันบ่ได้ว่าหายไปเลย โอ้ยมือมือนมือมือน
ยุ้ย
นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่
<laughs>
หาตัวครับรอบ
ชื่อว่าปลาโตจืด
มันถึงน้ำนะครับถึงมือมันถึงน้ำมันก็มันมือน เพราะว่ามันจะจับนี่แหละได้มาสิก็ต้องมาคัดเอาปลาสอยไว้ครับ ปลากระจกก็ปล่อยทิ้งไป มันก็เลยมือน หาตัวครับรอบเนี่ย เก็บเล็กผสมหน่อยไป ข้างหน้าเครื่องสูบน้ำ ทางแล้ว
รถไถ
รถไถครับ
แล้วนี่ไหม
เดี๋ยว ทางนี้ก็เครื่องเสียง
รถเขา สนุกสนานกันไป
แต่ว่ามันมีรถกับไข่อยู่เพราะว่ารถเสียงรถมันกลบเสียงเพลงได้ครับ
แต่มันไม่ได้ยินเสียงคนคุยนี่
อาจจะไม่ยินเสียงคนคุยปานใดครับพี่น้อง โดดบ่รอบนี้มีโดดบ่
เงียบ โอ้ยปลากระจกไหม ขาวอื้อฮืออยู่
มันว่างบ่ดีว่างหันขามันบ่เรียบนะ เดี๋ยวก็มาเข้า โดด โอ้ย
นู่นโดดไปแล้ว โดดฝั่งเอียงๆเนี่ยนะ โอ้ยปลากระจายปลาสามเหลี่ยมหน่อย
ติดหลังอ่ะพี่น้องเอ้ย ติดหลังนิดหน่อยไปใช้บ่ได้รถบัดนี้ ตัวใหญ่กับพวกไข่อยู่ครับพี่น้อง มันตัวน้อยครับ ตัวซ้ำซี่นิ้วหานิ้วเพราะว่าเนี่ย
<laughs>
ว่าจะตื่นเต้นนะพี่น้อง
ยกขึ้นมาหนังอึ้ง
มานักอึ้งเลย อากาศโควิดอยู่นี่
อยาก <laughs>
<laughs> กักตัวกันยังอยู่พี่น้องช่วงนี้ โควิดกำลังระบาด มาโดดเป็นฝูงบ่
อุ้ยไปแล้ว
ไปล่ะตัวใหญ่
ไปแล้วตัวใหญ่สองตัว โดดแตกซิ่วเลย
เลยตัวหน่อยไปให้ เพิ่นสิคือสิเซาเปิดละเพลงพี่น้องมา คาดว่าเด้
เข้าซะ
เอ้ามาอีกแล้ว
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านหรอกคือมีงานอิหยังจักอย่างหยัง
อาจสิมีงานมีหยังพี่น้อง บ่ได้ว่ากันดอกล่ะ
ถ้าผู้ใหญ่บ้านคงไม่ประกาศดูขนาดนี้
เพิ่นเปิดพวกแร่พวกจั่งซี้นะ
อืม คืองานบวชงานแต่งหั้นนะ
จั่งซั้นล่ะ
แต่งานแต่งน่าจะเลิกแล้วนะปานนี้
ปึ๊บ
เอ้าออกไปแล้ว แล่นออกตามน้ำ วิ่งออกทางนี้ไปแล้ว
โดดไปแล้ว ไปเศร้าทายกันพี่น้องเสียงเพลงมาอยู่อะ
<chuckles>
หยุดไปก่อนครับหยุดไปก่อนเสียงเพลงมา โดดแล้ว ตัวเดียวนี่บ่
อยู่ในยอบ่ อยู่ในยอไหม อ้าว หายไปเลยล่ะ <chuckles>
หายไปเลยพี่น้องยังบ่ทันครับ มาลุ้นกันต่อพี่น้องเสียงเพลงหายไปแล้วครับ ตรงช่วงคือจะเป็นงานบวชแล้วพี่น้อง
<chuckles> สงสัย
เป็นงานบวชแล้วเพราะ เป็นเปิดแต่แลแต่ยังครับเนี่ย เปิดอีกแล้วครับเนี่ยเอ้า เอ้ยจังไดล่ะ <laughs> แดดเลยพี่น้อง ก็ว่าสิเพิ่นเปิดเพลงปิดเพลงในแบบบ่ปิดซะพี่น้องก็คือสิเปิดตลอดนะครับบางช่วงแล้วเนี่ย
เปิดยังเบิดบืออยู่
เบิดมื้อแล้วครับเนี่ย งานบวช
เปิดคักเปิดแน่ โอ้ยไปเลย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวโตด้วยนะโดดไปนะ
ยกมาเป็นจังซี่พี่น้องหายไปแน่ก็มา2ตัว3ตัวสิครับ เก็บมาเรื่อย เก็บไปเรื่อยครับแต่ปลาใหญ่บ่พอเลยบอกปลาปากไปยังบ่พอเลย
เงียบเชียบไปเลยวะ
พอแต่ปลาใส่นะครับน้อง ใส่ลูกนุ่นก็บ่ค่อยพอเลยครับเนี่ย เงียบเลย มันจะใส่หัวแข็ง
<chuckles>
ยกไปนะครับเนี่ย ฟังเสียงเครื่องดูดน้ำไปนะ อันนี้
เลยแตก
เสียงรถแจ๊ก
เสียงเลยแตกลุงออด โอ้งับบวชบวชอยู่
โอ้ย บวชที่หารบวชออกมาอีกเสีย
โอ้ยไปแล้ว
เอ้าโดดอีกแล้ว บ่เหลือ
<laughs>
โอ้ยบ่เหลือพี่น้องเอ้ย โดดไปเบิดแล้ว ก็มาโดดที่แถวนี่นะ
ไม่อยู่รอนั่นเมีย นี่
นี่ พี่น้องนี่
เออ
หกตัวครับรอบนี้
เอาเฮียเบิด <laughs> คูรูเบิด
โอ้ โหหมด ปลากระจก ก็หายไปเลยครับเนี่ยติดตลอด นี่ครับมันมาหลายกันสิครับสี่ตัว ปลาสอย ปลากระจกบ่ต้องว่าพี่น้องมื้อนี้ ติดทุกรอบ
ถ้าเก็บก็ได้หลายแล้ว
ตัวมันน้อย
อืม
จะเสียไปกินยังมันครับพี่น้อง
ขอดแข้งโคโล
ก็ออกมาสิเหลือสมัยบุญนี่ตัว
ทำซ้ำนิ้วก้อยถึงว่า
น้อยคัก น้อยคักน้อยแน่ มีบ่รอบเนี่ย โดดบ่
นี
หนึ่งตัว
่ ตัวเดียวนั่นละ
ตัวเดียวนะ
<laughs>
พอมาโดดเนี่ยเห็นอยู่ เป็นยังไง มันมาแตก เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่บ่
นั่นมาแล้วหนึ่งตัว
เอานี่บ่
นั่นละตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง ก็สิเก็บแต่ละตัวแล้วครับบ้านนี้
จะเป็นฝูงๆคงไม่มีแล้ว3-4ตัวนี่ไหม
ก็คือตอนเช้าๆพี่น้อง
เสียดายเด้คืออยากเปิดเพลง
ผลงานมันนี่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ครับ โอ้ยปลาสอยพี่น้องปลาสอย ใส่ เจ็ดทีพี่น้อง จะเป็นรุ่นนี้ไรครับพี่น้องปลาสอยนี่นะครับ เดี๋ยวมัน 2 โลกว่าๆนี่แหละครับ2 โล 3 โลนะปลาป่าได้2 ตัว
เดี๋ยวน้ำใส่
นี่ครับ บ่ไหวครับหิวข้าวกลับก่อนเลยพี่น้องมื้อนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม